อุ้ยพี่เนยคะเหนื่อยปะคะไม่เป็นไรค่ะช่วยถือค่ะพี่เนยเป็นไงคะไปประชุมเป็นไงบ้างคะแล้วลูกค้าซื้องานเราปะคะพี่เนยเฮ้ยดีใจจังเลยค่ะ
อ้าวนี่น้องมาทำงานใหม่ปะครับพี่บอกไว้ก่อนเลยบริษัทนี้อยู่ได้เพราะพี่ไตรมาสที่แล้วพี่ทำไปสี่จุดไตรมาสนี้พี่เอาสี่ ห้า หกเนี่ยที่บ้านมีรถ บี เอ็ม ไม่ขับแล้วจะซื้อยานอวกาศมาไม่มีที่จอดตอนนี้ก็เลยว่าจะสอยดาวเทียม
เดี๋ยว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 ไปเครื่องปริ้นป่ะฝากเอาหน่อยนะมีปริ้นอยู่ขอบคุณครับเดี๋ยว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 เติมน้ำถามด้วยนะน้ำเย็นนะเจี๊ยบๆเลยนะขอบคุณค่ะ
เออก็คือสรุปจะไม่มารับใช่ไหมล่ะก็แค่นั้นแหละกลับเองก็ได้โอ๊ยน่าเบื่อมีแฟนก็เหมือนไม่มีอาทิตย์ที่แล้วมันก็ปล่อยให้กินข้าวคนเดียวโอ๊ยอันนี้อะไรฝนจะตกรถก็ติด present ก็ไม่เสร็จโอ๊ยอะไรยุ่งน่าเบื่อ
ยัด
ครับผม
presentation เสร็จยัง
ใกล้แล้วพี่สบายมากพี่อีกนิดเดียวครับผม
จริงนะห้าโมงส่งแล้วนะ
ครับผม
โอเคงั้นฝากด้วย
จัดไปพี่
พูดก็พูดนะพี่อู๋เมื่อคืนน่ะพี่ไม่น่าไปยอมแม่งเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรโอเค
เฮ้ยมันไม่ถูกต้องพี่เหมือนกับการเอาหัวแม่เท้ามันหนีบจมูกมันเนี้ยพี่หายใจออกเหรอพี่ลองคิดดูนะพี่ปล่อยให้มันแซงคิวซื้อหมากฝรั่งก่อนพี่เนี่ยมันไม่ถูกต้องเป็นผมผมเล่นไปแล้วอย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมมันพี่ เลยพี่ต้องเดินไปหาเรื่องมา
ต้องไปแล้วเว้ยต้องไปแล้ว
พี่รู้หรือยัง
อะไร
แมนฝ่ายขายอ่ะเขา confirm แล้วนะว่าเป็นเกย์
เมาส์อะตูนเมาส์
ไม่ได้เมา
ไม่รู้ได้ยังไง
อาทิตย์ที่แล้วว่ามีคนไปเห็นว่านางไปเดินที่ห้างกับแฟนนาง
จริงเหรอ
บอกมาเลยนะว่าแฟนหล่อมาก